สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูลูกนกนะคะที่ออกสีแล้วนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย ว้าว สีเหลืองนะคะรถนี้ได้3ตัวสีเหลืองแล้วก็สีออกเขียวนิดหน่อย อันนี้คือเป็นลูกนกที่อายุประมาณ 20 กว่าวันนะคะ สีของเขาก็จะเริ่มมีสีสันขึ้นนะ จากตัวแดงๆที่ไม่มีขนเลยนะคะโอ้โห นกเสียงดังมาก นกเสียงดังมากนะคะ จากที่ไม่มีขนเลยก็จะเริ่มมีขนหนาม และตอนนี้สีของเขาก็เริ่มออกแล้วนะคะ3ตัวน่ารักมากนะคะ ตัวไหนที่สีแปลกๆตักถึงจะเก็บเอาไว้นะคะ ตัวไหนที่สีซ้ำๆเดิมๆก็จะส่งขายราคาตัวละ150 บาทนะคะ ใครอยู่สกลนครอยากเลี้ยงนกก็ มาอุดหนุนได้นะคะ ใครแวะผ่านมาแถวพังโคนก็แวะมาอุดหนุนได้ ตัวละ150 บาทก็คือตัวขนาดเนี้ยค่ะ ตัวขนาดที่มันบินได้เนี่ยบินลงมา พออายุสัก36วันเนี่ยเขาก็จะบินลงมาจากนี่นะนกหงส์หยกนะ อันนี้คือ20กว่าวัน พอถึงครบกำหนด 30-40 วันเนี่ยไม่ถึง40วันนะ30กว่าวันเขาก็จะเริ่มมีปีกเต็มแล้วก็บินได้เขาก็จะบินลงมานะคะ ก็จะลงมาแล้วจะมีพ่อแม่นกนะคะ มาสอนกินข้าวจะน่ารักมากเลยนะ ทุกคนเห็นแล้วก็จะอมยิ้ม เวลาเขาลงมาพ่อแม่นะคะ ก็จะสอนกินข้าว สอนเวลาลูกกินข้าวทำยังไง สอนบิน โอ้ยน่ารัก น่ารักมาก นี่นะคะ พ่อแม่ห่วงละห่วงละ เดี๋ยวต้องเอากรงหันกลับคืน นกหงส์หยกเนี่ย ถ้าเกิดว่ารังเขา ไม่อยู่ที่เดิมหรือว่ามีอะไรรบกวนนะคะ เขาก็จะ บางทีเขาก็จะไม่มาเลี้ยงลูกเขาเลยนะ นะคะ มันมีนกตัวหนึ่งออกจากรังเนี่ย มันจะออกจากกรงนะคะ ไม่รู้ออกได้ยังไง แล้วมันพยายามจะเข้ามา มีเพื่อนเนี่ยไปชวนเข้ามาเนี่ย แต่ยังจับไม่ได้นะคะ พอตักเดินไป เอาที่ตบตะปบ มันก็จะบินหนี เมื่อคืนนี้มาแอบดูดึกๆให้มันนอนหลับแล้วก็จะตะปบเอา แต่ว่ามันก็ ไม่เจอนะ เนี่ยมันก็จะบิน พอเราจะจับก็จับไม่ได้กลัวมันหิวไง เพราะว่านกหงส์หยกอ่ะ มันปล่อยไปตามธรรมชาติไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันหากินไม่ค่อยเป็นนะ มันก็จะหิวไม่มีอะไรกินอ่ะ ตอนนี้น่าจะผอมผอมมากๆเลย แต่ถ้าเราไปใกล้มันก็จะบินหนีอ่ะ ต้องรอให้หลับต้องรอให้มัน นอนแล้วก็มานอนอยู่ใกล้ๆพอที่จะจับได้ แต่เมื่อคืนหาไม่เจอนะ ไม่รู้ว่ามันไปนอนที่ไหนนะคะ ไปแล้วเห็นไหม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหมาไล่หมาไล่ บาวนี่ แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน หมามันวิ่งไล่นกแล้ว